พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหก ข้อที่หกและข้อที่แปดบันทึกว่า พระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อยไว้ เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำ พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากมัจจุราช ช่วยนัยน์ตาข้าพระองค์จากน้ำตา ช่วยเท้าข้าพระองค์จากการล้ม ข้อคิดจากพระวจนะ พระเจ้าแห่งการช่วยกู้ หนึ่ง พระเจ้าจะช่วยคนรู้น้อยให้มีปัญญา สอง พระเจ้าจะช่วยคนที่ตกต่ำให้สูงขึ้น สาม พระเจ้าจะช่วยกู้เราจากมัจจุราช จากนรก จากความตาย สี่ พระเจ้าจะทรงช่วยเราจากน้ำตา ทรงเช็ดน้ำตาทุกหยด ห้า พระเจ้าทรงช่วยเราจากการล้มลง พระเจ้าช่วยเราผ่านการสิ้นพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ ผ่านพระวจนะ ผ่านพระคุณ และผ่านฤทธิเดชอันไม่จำกัดของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ